สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรื่องที่พูดอาจจะค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเข้าเรื่องเลยกันนะคะ ก็พอลงคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องพล็อตไปก็มีน้องๆทิ้งคำถามมา แล้วก็มีคนที่สนใจโครงการค่ายเล่าเรื่องรัก ค่ายเล่านิยายรัก ของแจ่มใสนะคะ ก็ถามกันเข้ามาอีกนู่นนี่นั่น วันนี้ก็ขอมาสรุป เป็นข้อๆอธิบายกัน คิดว่าน่าจะสั้นๆง่ายๆพอให้เข้าใจนะคะ ก็มีน้องคนบอกว่า เออที่คิดไว้ในหัวมันมีมันเยอะแยะเลย แต่ว่าเวลาเรียบเรียงลง เวลาแบบว่าจะถ่ายทอดออกมา ไม่รู้จะถ่ายทอดยังไง ก็อยากบอกน้องๆ หรือว่าอยากบอกทุกคนที่เริ่มเขียนว่าไม่ต้องไปกังวลนะคะ ไม่ต้องไป ยึดว่า เออ เราควรจะทำอะไรยังไงดี ยกตัวอย่างอย่างเช่น เอาง่ายๆเลยว่าเราอยากเขียนเรื่องอะไร ให้เขียนออกมาค่ะ ให้ คืออย่าให้มันอยู่แค่ในหัวค่ะ เขียน เขียนลงกระดาษ เขียนออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสมุดจดพล็อตของ ของภัสรสานะคะ อย่างอันนี้ค่ะ เป็นสมุดจดพล็อตของคู่ร้ายสลับรัก ก็ ก็จะเริ่มจาก ชื่อเรื่อง คือชื่อเรื่องก็ไม่ fix นะคะ คือถ้าคิดออกก่อนก็โอเค มันก็จะทำให้เราเบาใจไปเปลาะหนึ่งว่า คงไม่ต้องมาปวดหัวทีหลัง แต่ถ้ายังคิดไม่ออกก็ ก็ตั้งชื่อสมมติขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ พระเอก นะคะ พระเอกหนึ่ง พระเอกสอง นางเอกหนึ่ง นางเอกสอง เพราะว่าเรื่องนี้มีสอง สองคู่ใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เป็น อันนี้ก็คือพล็อต สั้นๆแค่นี้เองค่ะ คู่ร้ายสลับรัก พล็อตมีแค่นี้เอง นะคะ แล้วก็ นอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วอะประเด็นสำคัญก็คือให้เขียนออกมาค่ะ ให้ list ออกมา ก็คือวิธีร่างพล็อตลงกระดาษนะคะ list ออกมาเลยค่ะ ตัวละคร พระเอกเป็นใครนะคะ นางเอก แน่นอนว่านิยายก็ต้องมีพระเอกนางเอกนะคะ แล้วก็ ตัวประกอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ list มาเลยค่ะ list ลงมาเลย คือส่วนใหญ่แล้วเวลาเขียนพล็อตเนี่ย ภัสรสา ภัสรสาจะนิยมเขียน เขียนตัวละครก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเหมือนกับว่าแก่นเรื่องอ่ะ มันอยู่ในหัวเราอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือไม่ fix อีก คือ คือมันไม่มีรายตายตัวเลยค่ะ ใครถนัดแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะคะ ลุยเลย แล้วก็เขียนไปตัวละคร ก็ list list ใส่ไปนะคะ พอได้ตัวละครแล้วอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าหาแก่นเรื่อง แก่นเรื่องคืออะไร อย่างคู่ร้ายสลับรัก แก่นเรื่องคือการจับคู่ของแม่แม่ แล้วก็ เขียนไปเลยค่ะ แล้วรายละเอียดคร่าวๆเป็นไงก็เขียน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 ไปนะคะ อันเนี้ยมันก็ น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วเนาะ จริงๆก็แอบอายนิดนึงเพราะมันจะเละมากนะคะแต่ก็เพื่อให้เห็นภาพกันนะคะแล้วนี้ เอ่อที่บอกว่าพล็อตที่ถูกต้องเป็นยังไง ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จริงๆนะว่าว่าพล็อตว่าพล็อตที่ถูกต้องมันต้องเขียนยังไงแนวแนวไหนคือเท่าที่ทำมาก็ไม่รู้มันถูกหรือเปล่าคือไม่ต้องไปกังวลเรื่องความถูกต้องนะคะเอาเท่าที่เราเข้าใจ เราตัวเราเองเข้าใจแต่ว่าเนื่องจากว่าต้องส่งให้แจ่มใสพิจารณาใช่ไหมคะจากที่ต้องเอาแค่เราเข้าใจเนี่ยก็ก็อยากให้ค่อยๆเรียบเรียงเพื่อให้คนอื่นเข้าใจด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็พล็อตแข็งแรงเป็นยังไงพล็อตแข็งแรง จริงแล้วตั้งแต่เขียนนิยายมาก็เปลี่ยนพล็อตสามวันสองรอบนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือแก่นเรื่องแก่นเรื่องจะไม่เปลี่ยนเลย แล้วก็ พล็อตหลักพล็อตหลักจะเปลี่ยนน้อยมากเพราะว่าพล็อตหลักถ้าพล็อตหลักเปลี่ยนเนี่ยมันก็กระทบเยอะนะคะเพราะฉะนั้นจะพยายามไม่เปลี่ยนพล็อตหลักคือจากประสบการณ์เนี่ยถ้าเปลี่ยนพล็อตหลักคือเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเขียนไปเลยนะคะแต่ว่าพล็อตย่อยพล็อตรองเนี่ยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเยอะมากยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ชื่อพระเอกเลยดีกว่า ทุกคนจะเห็นว่า นี่คือชื่อปักสักคมนะคะแต่ก่อนที่พี่ปักจะได้ชื่อปักสักคมอ่ะ เราเกือบใช้ชื่อวสวัต สาเหตุที่ไม่ใช่ชื่อวสวัตเนี่ย ก็ก็ไม่พูดถึงละกันเอาเป็นว่าปิ๊งกับชื่อปักสักคมมากกว่ามันก็เปลี่ยนใช่ไหมคะมันเปลี่ยนกันได้ อ่าอ๋อนอกจากนี่พระเอกใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นนิสัยของพี่ปักที่ลิดไว้ ฉลาดแกล้งง้อนางเอกใช้วิธีค่อยๆตะล่อมให้นางเอกทำตาม เป็นเจ้าของโรงพิมพ์คือรายละเอียดมันก็จะมีแค่นี้ค่ะก็ใส่ใส่ไปพระเอกสองกังวาน เป็นยังไงร้ายเจ้าเล่ห์เจ้าชู้เอาแต่ใจชอบเล่นแผลงๆเจ้าของโรงน้ำแข็ง นางเอกหนึ่งกังสดาล สวยเลิศเชิดไม่ได้เรื่อง เอาแต่ใจงอแงงี่เง่าฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ นางเอกฉันเหรอเนี่ย นางเอกสองนะคะชื่นชีวาชื่น ก็จะฉลาดนะคะแต่ในนี้เขียนด้วยว่าแอมโง่เป็นบางทีคือเขาก็เท่าที่คิดไว้คือจะประมาณว่าคือรู้ทันแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ทันนะคะแล้วก็ อี คิว สูงมากๆรับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ดีเป็นดีไซเนอร์ นี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวละครนะคะที่ลงไว้ นี่มาถึงพล็อต คือตอนแรกเนี่ยพล็อตเขียนไว้นะคะ เกรซเนี่ยจะให้คุณชื่อเนี่ยช่วยแนะนำคนที่เหมาะสมให้กับก้าง เกรซก็เป็นคนพาคุณชื่นมาเจอ อันนี้คือพล็อตที่วางไว้ตอนแรก ซึ่งได้ใช้ไหม ไม่ ถ้าใครได้อ่านก็จะรู้นะคะว่า จากจากที่เกรซพาชื่นมาเจอโดยตั้งใจเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นว่ากังวานกลายมาเป็นเจอกับคุณชื่นโดยบังเอิญ ซึ่งพล็อตรองพวกนี้มันเปลี่ยนได้อย่างที่บอกสามวันสองรอบ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ แต่ว่านิดนึงว่าถ้าเกิดความคิดมันฟุ้งมากไปให้ลงกระดาษนะคะ ลงกระดาษจะดีที่สุด แล้วก็ส่วนวิธีแก้ปัญหาทำ mind map ทำอะไรพวกนี้มันก็เรื่องของรายละเอียดในการทำงานแล้วเรายังไม่พูดถึงดีกว่าเนาะ แล้วก็ มีน้องถามมาด้วยค่ะว่าพล็อตเรื่องยาวกับพล็อตเรื่องสั้นแตกต่างกันยังไง พล็อตเรื่องสั้นมันก็สั้นนะคะ พรุ่งนี้โดนดักตบ คือเรื่องสั้นเนี่ยโดยองค์ประกอบแล้วนะคะมันจะสั้นกว่าเรื่องมันมันจะสั้นกว่านิยาย เพราะฉะนั้นปมเนี่ยจะมีปมน้อยกว่า หรือว่าส่วนใหญ่จะนิยมมีปมเดียวนะคะ คือคลิกเดียวจบเลย ตัวละครน้อยกว่า รายละเอียดน้อยกว่า นิยายก็จะซับซ้อนกว่า ก็โดยหลักทั่วไปแล้วมันก็ประมาณนี้ค่ะ พล็อตต่างกันไหม การเขียนพล็อตไม่ต่างกันนะคะ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ นิยายเรื่องสั้นมีพล็อตเดียวก็ปึ้งเดียวจบ แต่นิยายด้วยความที่มันมีหลายพล็อตใช่ไหมคะ เราก็ต้องเขียน เขียน เขียน แล้วก็เอา เอามาร้อยเรียงกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้น ค่ะ แล้วก็ อืม จริงๆแล้วมันก็ที่อยากพูดมันก็มีแค่นี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้นไหม เพราะว่าไม่ค่อยได้เรียบเรียงอะไรเท่าไหร่ นึกอยากทำก็ทำเลยนะคะ แล้วก็ฝากนิดนึงนะคะ เป็นข้อควรระวังสำหรับคนที่อยากเขียนงาน ก็ ขอให้ระวังเรื่องตัวสะกด เรื่องคำผิด เรื่องเอ่อคำที่มักผิดบ่อย เอ่อ คำที่มักเขียนผิดบ่อย ในวิกิพีเดียมีนะคะ ในในพจนานุกรมออนไลน์มี อยากให้เซฟเก็บไว้เลย ถ้าเกิดว่าใครสะดวกเหมือนทำงานไปเปิดอินเทอร์เน็ตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราสงสัยคำไหนเราเข้าไปเช็คได้เลย หรือว่าจะซื้อพจนานุกรมเล็กๆ หรือว่าพจนานุกรมเล่มเล็กๆ อ่ะ แล้วก็แนะนำหนังสือคลังคำนะคะ คือแนะนำตัวเองไม่มีหรอก กำลังพยายามตามหาอยู่ แต่ว่าอาศัยคนที่มีหนังสือเล่มนี้ไต่สอบถามอะไรอย่างเงี้ยได้มาหลายคำแล้วนะคะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ มันก็น่าจะแค่นี้แหละ ถ้าอย่างที่บอกค่ะ มีอะไรก็ ก็ทิ้งข้อความมาละกัน ถ้าเกิด ทำช่วย พอจะช่วยอะไรได้บ้างก็ยินดีนะคะ ถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็ ก็ขอโทษก็เสียใจด้วย ยังไงก็หวังว่าจะได้เจอกันในค่าย ชื่อค่ายอะไรนะ ค่ายเรื่องเล่านิยายรักเหรอ อะไรสักอย่างนึงนะคะ เจอกันค่ะ